เจ็ดสิบ ปีแห่งความสำเร็จไม่ใช่มาจากโชคช่วย หรือความบังเอิญแต่อย่างใด แต่ทั้งหมดมาจากความตั้งใจ ความพยายาม และความรักในแว่นตา กว่า สาม เจเนอเรชันที่ร่วมสืบสาน สร้างสรรค์ และพัฒนาจากร้านแว่นตาเล็กๆในอดีตได้ต่อยอดและแผ่ขยายธุรกิจอย่างครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ครอบคลุมทุกความต้องการในวงการแว่นตาอย่างแท้จริง แต่กว่าจะมีวันนี้ได้นั้นไม่ง่ายเลย ก้าวแรกของการเข้าสู่ธุรกิจแว่นตา เริ่มมาจากคุณประทีปและคุณคำรณประจักษ์ธรรม ท่านทั้งสองได้สมัครเข้าทำงานที่ร้านซ่อมนาฬิกา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านทั้งสองค่อยๆเก็บออมเงิน จนกระทั่งตัดสินใจออกมาเปิดร้านเป็นของตัวเอง โดยการเช่าตึกย่านบ้านหม้อ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ท่านได้เช่าตึกย่านวังบูรพา เพื่อเปิดร้านแว่นในนามนำสินไทย
ผมได้ทุนมาจากเตีย เจ็ดพัน บาททั้งหมดที่มาสร้างนำสินเนี่ย เจ็ดพัน บาทนี่ทำตู้นะ ทำอะไรซื้อของอะไรนี่หมดแล้วของที่ขายนี่ต้องเชื่อเขาอีก ผมเปิดนำสินทีแรกนะไม่ถึงเจ็ดวันนะบอม ตู้เตอร์แตกหมดเลยยังยังไม่ได้ทันขายอะไรเลยนะ หมดเลย ขึ้นขึ้นต้นลำบากมากอ่ะ เป็นเท่าแก่มาถึงเจ็ดวันพังหมดเลยก็ยังไงก็ต้องสู้
ต่อมาเมื่อสงครามสงบลง
ทีนี้ไอ้ญี่ปุ่นมันมีของอะไรต้องคล้ายๆว่าถูกยึดอ่ะ ทีนี้ไอ้รถไฟเนี่ยมันมันข้างในพอดีมี มีพลาสติกชนิดนี้นะ หน้าต่างเครื่องบินมีอยู่สามกระสอบซื้อหมดเลย
ตอนนั้นพี่ชายเนี่ยเขาไปหัดทางซ่อมนาฬิกาพอหัดเป็นแล้วเขามาเปิดที่บ้านซ่อมนาฬิกาอยู่หลายปีเหมือนกันสองสองปีสามปีได้มามีอยู่วันหนึ่ง ได้แผ่นพลาสติกกลมๆ
นั่งอยู่
แท็กแท็กคนมาขาย
นี่ของของเสียแล้วอ่ะมันเหลืองแล้วแตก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 หมดเลยอ่ะแต่ผมดูปุ๊บผมรู้ว่าของดีจริงๆมันใช้ได้ ใช้ได้เฉพาะผมคนเดียว แล้วผมทำอะไรถึงทำได้รู้ไหม เอาไปต้ม เวลาต้มเสร็จแล้วนะไอ้เหลืองกับแตกมันอยู่อยู่อยู่ด้วยกัน ไอ้ข้างบนนี่กลายเป็นขาวเลยเสร็จแล้วมาขายนะ กำไรหลายหมื่น เนี่ยขึ้นต้นทีแรกเลยเพราะเรื่องนี้ จากนั้นทำเป็น หน้าปัดนาฬิกาและไอ้ไอ้ที่ข้างๆเนี่ยทำเป็นแว่นตากรอบแว่นตาเลยเนี่ยเริ่มต้นที่ทำแว่นตาเพราะเรื่องนี้ ที่แรกไม่ไม่ตั้งใจจะขายทำอันหนึ่งสวยๆให้เพื่อนบอก แล้วเอาไปใช้สิเท่าแก่เขาอะ เห็นเพื่อนผมเขาใส่แว่นอันนี้มันเป็นเขาเขาล้วนเลย สายแจ๋วเลยแล้วสวยด้วย แล้วไม่ไม่มีใครมีอ่ะเลยเขาเขาเขาเลย ติดต่อมาให้ผม และสุดท้ายเท่าแก่เขาอะ ซื้อผมร้อยอัน
ท่านได้เล็งเห็นว่าในยุคสมัยนั้นผู้ที่จะได้เปรียบทางการค้าคือผู้ค้าส่ง ร้านนำสินไทยจึงค่อยๆพัฒนาตัวเองจากร้านขายแว่นตาธรรมดาเข้าสู่ธุรกิจค้าส่ง ท่านทั้งสองได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อมองหาผู้ผลิตและเริ่มต้นธุรกิจค้าส่ง ธุรกิจค้าส่งในขณะนั้นค่อยๆเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากการจำหน่ายกรอบและเลนส์นำเข้าจากผู้ผลิตต่างประเทศที่มีชื่อเสียง ทั้งจากประเทศเยอรมันและประเทศญี่ปุ่น แต่ท่านทั้งสองก็ยังรักในธุรกิจร้านแว่นตา และยังทำควบคู่ไปกับธุรกิจค้าส่งได้อย่างลงตัว ในตอนนั้นท่านมีร้านแว่นตาอีกหนึ่งร้าน ย่านวังบูรพา ชื่อร้านสามยอดการแว่น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ได้ขยายงานเข้าสู่ธุรกิจการผลิตเลนส์กระจก โดยการก่อตั้งบริษัทอุตสาหกรรมแว่นตาไทยจำกัด หรือ ที โอ ซี ซึ่งถือเป็นโรงงานผลิตเลนส์กระจกแห่งแรกในประเทศไทย ต่อมาได้คุณสาโรจน์ประจักษ์ธรรม น้องชายของท่านทั้งสองช่วยสานต่อกิจการ และชื่อร้านหอแว่นได้ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด โดยเปิดร้านในศูนย์การค้าเพลินจิตอาร์เคด ซึ่งถือเป็นร้านขายแว่นตาแห่งแรกที่เปิดสาขาในศูนย์การค้า หลังจากนั้นเป็นต้นมาจึงเริ่มพัฒนาโดยนำรูปแบบ Chain Store เข้าไปใช้กับทุกสาขา โดยใช้ชื่อร้านว่าหอแว่นทั้งหมด และในช่วงที่ร้านค้าปลีกอย่างหอแว่นเติบโตอย่างเฟื่องฟู อีกห่วงโซ่ธุรกิจของตระกูลประจักษ์ธรรมก็กำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดีไม่แพ้กัน นั่นคือธุรกิจค้าส่งผลิตภัณฑ์เลนส์สายตาและกรอบแว่นตาภายใต้ชื่อบริษัทนำสินไทยจำกัด ในช่วงนี้เองที่ได้คุณพรพันธ์โตตระกูลเข้ามาเป็นผู้ช่วยคุณคำรณ และยังมีส่วนช่วยในการผลักดันด้านธุรกิจส่งออก ในตอนนั้นบริษัทนำสินไทยไม่ได้จำหน่ายสินค้าเฉพาะในประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถือเป็นอีกปีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และครั้งสำคัญของตระกูลประจักษ์ธรรม ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท ไทย ออปติคอล กรุ๊ป หรือ ที โอ จี ขึ้นมาเป็นโรงงานผลิตเลนส์แว่นตาพลาสติกขนาดใหญ่ โดยมีดอกเตอร์สว่างประจักษ์ธรรม และคุณสาโรจน์ประจักษ์ธรรม น้องชายของคุณประทีปและคุณคำรณ เป็นผู้บริหารงาน และคุณวิรัตประจักษ์ธรรม ได้เข้ามาดูแลในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการและผู้จัดการฝ่ายขาย ในยุคการบริหารงานของคุณวิรัตนั้นถือเป็นยุคเฟื่องฟูของนำสินไทย บริษัทได้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายกรอบแว่นตาแบรนด์ชั้นนำมากมาย ทั้งจากยุโรปและเอเชีย และยังเป็นยุคที่ผู้บริโภคมีบทบาทในตลาดมากขึ้น โดยคุณวิรัตสามารถนำความต้องการของผู้บริโภคมาผนวกรวมกับกิจการของตระกูลประจักษ์ธรรมได้อย่างลงตัว ท่านได้ให้ความสำคัญกับเนื้อวัสดุที่ใช้ผลิตเลนส์และดีไซน์ของเลนส์ให้ตอบโจทย์กับพฤติกรรมของผู้บริโภค โรงงาน ที โอ ซี และ ที โอ จี ตอบสนองความต้องการนั้นได้อย่างดีเยี่ยม นับว่าเป็นก้าวแรกๆในการสร้างความตื่นตัวให้ร้านค้าแว่นตาและผู้บริโภคในการให้ความสำคัญกับเลนส์แว่นตามากขึ้น และบริษัทนำสินไทยยังเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องตรวจวัดสายตาที่ร้านแว่นตาทุกแห่งขาดไม่ได้ นี่คงเป็นก้าวแรกที่สำคัญ บริษัทนำสินไทยก้าวเข้าสู่คำว่าค้าส่งแว่นตาครบวงจร ต่อมาในเจเนอเรชันที่สามหรือยุคปัจจุบันภายใต้การบริหารงานของคุณยศนันท์ประจักษ์ธรรม และคุณชาลินีเหล่าสุวรรณ ผู้ดูแลบริษัทนำสินไทยจำกัด คุณจามรรมณี และคุณชาคอนโตตระกูล ผู้ดูแลบริษัทนำสินไทยอายแวร์จำกัด การบริหารงานของเจเนอเรชันที่สามนี้ เป็นการบริหารงานแบบคนรุ่นใหม่ นั่นคือ ฟังความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก และมุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ที่ขาดไม่ได้คือคุณภาคีประจักษ์ธรรม ผู้บริหารหอแว่นกรุ๊ป ได้สานต่อความสำเร็จของผู้ก่อตั้ง ด้วยความมุ่งมั่นในการต่อยอดธุรกิจให้แผ่ขยายสร้างกิ่งก้านสาขาอย่างไม่หยุดยั้ง จากร้านค้าปลีกภายใต้ชื่อหอแว่นในอดีตที่มีเพียง สองถึงสาม สาขา ปัจจุบันได้ขยายมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ และอีก เก้า สาขาในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังปรับโฉมภาพลักษณ์และจำหน่ายสินค้าให้ทันยุคทันสมัย และก้าวทันไปพร้อมๆกับความต้องการของผู้บริโภค บริษัทนำสินไทยในปัจจุบันถูกหล่อหลอมมาจากร้านแว่นตาเล็กๆที่ชื่อนำสินไทยในอดีตจนตอนนี้ครบ เจ็ดสิบ ปีแล้ว บริษัทนำสินไทยจำกัด และบริษัทนำสินไทยไอแวร์จำกัด ในปัจจุบันได้เป็นที่ไว้วางใจจากร้านแว่นตามากมายทั่วประเทศ ให้เป็นที่ปรึกษาและผู้ดูแลผลิตภัณฑ์ให้กับร้านค้า จากผู้ก่อตั้งที่มีอัจฉริยภาพในเรื่องของการคิดค้นอย่างคุณประทีปประจักษ์ธรรม เคียงคู่มากับน้องชาย คุณคำรณประจักษ์ธรรม ผู้ที่เข้าใจและสานต่อความต้องการของพี่ชายได้อย่างแท้จริง จนตอนนี้ผู้บริหารในเจเนอเรชันที่สามก็สืบสานและต่อยอดกิจการของตระกูลได้อย่างดี เรียกได้ว่าเป็นช่วงรอยต่อที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวในทุกๆเจเนอเรชัน เราขอสัญญาว่าเราจะดูแลลูกค้าเราด้วยความซื่อสัตย์ สร้างความพึงพอใจ และส่งต่อสินค้าที่มีคุณภาพ ให้เป็นบริษัทค้าส่งที่ครบวงจรและง่ายต่อธุรกิจแว่นตาของคุณ